ห้าหมวดหมู่ที่คนถามมากที่สุด หมวดหมู่แรกเนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากในคอมเมนต์นะคะ ก็คือวัตถุมงคลแล้วกันที่ใช้สำหรับเด็ก เด็กควรห้อยอย่างเงี้ย มีเด็กคนหนึ่งที่อยู่ที่วัดเนาะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอะจมน้ำ เด็กเนี่ยเขาห้อยติดตัวตลอดเวลาเลย แกไม่รู้มันมีอะไรดึงหรืออะไรเด็กอะมันก็ไม่รู้หรอก มันจม แต่มันไม่จมอะมันลอย หลวงพ่อท่านนี้เก่งจังนะปลาเนี่ยเสกปลาแบบตัวเดียวเนี่ยแต่มันเห็นเป็นฝูงได้ หมวดที่สองที่คนถามเยอะมากเลยคือเบี้ยแก้ ห้าท่านที่จุจับแล้วแบบหืมใช้คำพูดนี้เลยนะ สิ่งที่จุเห็นเลยเนี่ยคือยันเยอะมาก ยันหืมเยอะจริงๆ ใช้คำว่าสุดเลย สายที่ต้องการป้องกันของไม่ดี สายต้องการแบบป้องกันอะสายป้องกันอะความหนาของยัน ความซ้อนของของตัวยันในในเบี้ยแก้อะมันเยอะเหมือนกัน มันชัดเหมือนกันใช้คำพูดนี้ ชัดแบบตะโกน ชัดแบบ สามดี ถ้าใครเห็นแบบมันมันมันลอยบ้างเข้ามาหน้าเราเลยนะ แบบนี้เลยนะ ต่อไปเป็นลำดับลำดับของสีผึ้ง ถามเยอะมาก เพราะอะไรปะสายเซลล์ สายพ่อค้าแม่ค้า แนะนำหน่อยว่าแบบเช่าที่ไหน หรือพี่จุแนะนำเกจิท่านใด อ่า สีผึ้งแรกเลยที่จุเคยได้จับเลย เคยได้เจอเลยคือ สีผึ้งพ่อกวย รู้ว่าเนี้ยเป็นของหลวงพ่อกวยเพราะเห็นเป็นท่าน แล้วหลวงพ่อกวยบอกว่าจริงๆอ่ะแตะแค่หน้าผาก แตะแค่แค่อธิษฐานถึงนะ แล้วก็ขอในสิ่งที่เราแบบเราจะทำอะไรเราก็เล่าให้ท่านฟัง ลำดับที่สองที่ที่เคยจับเนาะ อันเนี้ยเป็นใหม่เลยนะ จูเพิ่งเคยจับ ไม่รู้จักเหมือนกัน จนไปได้จับสีผึ้งท่านที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะ เออ ตอนจับปุ๊บมาเห็นเป็นหลวงพ่อท่านหนึ่ง แล้วคิดในใจนะ ตัวคิดในใจ เจ๋งป่าวะสีผึ้งท่านเนี่ย คิดคิดแบบนี้นะ เออ ใช่ป่ะท่านตอบว่าสีผึ้งท่านน่ะ ไม่เคยดิ ไม่เคยลองอะดิ เลยไม่รู้ว่าของกูเจ๋ง นี่ เออ
รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับจุนะคะ กับรายการอีจุ๊มูเด็ด รายการที่จะพาไปมูในที่เด็ดๆ แบบไม่มีกั๊กในแบบฉบับแบบจุนะคะ วันนี้เป็น อี พี สองเนาะ ยังอยู่ที่ร้านนะคะ เนื่องจากว่าเรื่องราวที่เราอยากจะแชร์มันเยอะ ก็เลยต้องตัดมาเป็น อี พี ที่สองนะคะ ซึ่ง อี พี ที่สองเนี่ยเราจะพูดถึงห้าหมวดหมู่ที่คนถามมากที่สุด อันนี้เป็นความคิดเห็นของที่จูเคยเห็นอย่างเดียวเลยนะเป็นความคิดเห็นของจูคนเดียวนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอยากจะเตือนเนาะต้องทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเยอะๆนะคะอันนี้เป็นเป็นความเชื่อของของพวกจูแล้วก็ทีมงานเนาะเราประสบการณ์เองแล้วก็ ทุกคนที่มีการได้เช่าไปเนาะได้ใช้แล้วก็เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์หลายๆเรื่องราวเนาะเราก็เลยจะมาแชร์ให้กันฟังละกันสำหรับวันนี้ห้าหมวดหมู่ที่จะพูดถึงนะคะ หมวดหมู่แรกเนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากในคอมเมนต์นะคะก็คือ วัตถุมงคลละกันที่ใช้สำหรับเด็กเด็กควรห้อยอย่างเงี้ยอ่า พ่อแม่หลายคนสอบถามมาเยอะว่าแบบอยากให้ลูกห้อยอะไรดีพี่จูอะไรอย่างเงี้ยเยอะเพราะฉะนั้นจูจะยกมาห้า ห้า ห้าตัวอย่างนะคะห้าลำดับ ไม่เรียงลำดับกันแต่เป็นประสบการณ์ตรงจากพวกเราเองเนาะที่อยากจะแชร์ในมุมของของเด็กที่สามารถห้อยได้แล้วกัน สำหรับอันแรกเลยอันแรกนะคะที่จูว่าเหมาะสำหรับเด็กเลยนะคะแล้วก็ใช้แล้วเห็นผลเยอะมากเลยนะก็คือโต๊ะหมู่เล็ก <laughs> โต๊ะหมู่เล็กเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ ก็สุดสุดเหมือนกันหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของเด็กห้อยหรือของคนโตห้อยสำหรับจูนะเนื่องจากว่ามันมันเป็นประสบการณ์ตรงของเราอะไม่ว่าจะใช้สำหรับเด็กหรือว่าใช้สำหรับผู้ใหญ่ก็ใช้ดีหมดนะคะอันนี้จะไม่เล่าลงลึกเพราะว่ามีอยู่ในคลิปของพ่อกวยลองไปดูได้นะคะ ลำดับที่สองคืออันเนี้ยให้หลายคนมากเลยเป็นสายสิญจน์แดงในสายสิญจน์แดงเนาะซึ่งสายหลายสายสิญจน์แดงเนี่ยมีหลายวัดนะเขาทำกันเต็มเลย แต่เรายกตัวอย่างเฉพาะสายสิญจน์แดงที่นครพนม อันนี้นะคะใครที่เหมือนแบบอยู่ทางภาคอีสานเนาะลองไปเช่าดูนะดีมากนะเป็นสายสิญจน์สีแดงเช่าจาก พระธาตุพนม เส้นเป็นเส้นแบบนี้นะคะแล้วก็มีแบบก็คือเหมือนวัดอื่นอ่ะอันนี้มันเหมือนเป็นแบบเหมือนเหมือนวัดอื่นเลยนะแต่ไม่เหมือนกันด้วยพุทธคุณ พุทธคุณของพระธาตุพนมเห็นเป็นแสงที่ดีมากอ่ะแสงมีเป็นเป็นสิบสีเศษสีเลยนะเราเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย โอเคอันนี้ควรมีอันนี้ควรมีเลยเด็กควรมี
แล้วแล้วแล้วมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเนี่ยที่ให้เด็กไปให้ใครไป
อ่ามันมีเรื่องราวเล่าอย่างนี้มีเพื่อนท่านหนึ่งละกันจากเกาหลี อยู่เกาหลีนะแต่ว่ามาติดตามเพจเราแล้วก็ไลน์มาบอกว่าพี่จูมีปัญหาที่ที่บ้านก็คือ เขาเขารู้สึกว่าเขามีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเนื่องจากว่าอยู่ไกลมันไม่สามารถมาเจอกันได้อยู่แล้วจูก็บอกว่างั้นแนะนำอย่างนี้ให้ถ่ายวิดีโอมาแล้วกันคือปกติจูไม่ได้รับดูวิดีโอนะเอาพูดเรื่องก่อนเราเราไม่ได้รับดูเรื่องราววิดีโอแต่เคสนี้เนื่องจากว่าไกลเราเลยจำเป็นจะต้องดูให้ เราก็บอกว่าเราดูให้เบื้องต้นละกันอ่าสิ่งที่เราเห็นคือเราเราก็เห็นสิ่งลี้ลับแหละอ่ะเราก็เล่าตามที่เราเห็นให้เขาฟังไปปรากฏว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งคือเขาลูกเขาและสามีเนี้ยนอนไม่หลับกันเลยทุกคนเพราะว่าโดนกวนตลอดเวลา เราก็บอกว่าโอเคเรามีสายสิญจน์พระธาตุพนมเราเราเราจะส่งไปให้เราให้เราพูดอย่างนี้เราให้ถ้าส่งถึงแล้วให้ใส่กันนะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย พอส่งไปที่เกาหลีเสร็จเขาถึงปุ๊บเขาก็ใส่กันทุกคนเลยแล้วเขาก็ถ่ายโชว์มาว่าพี่หนูใส่กันแล้วนะอ่าหลังจากที่เขาใส่ไปสองสามวันน่ะเราก็เห็นเขาหายไปเลยนะแต่เราก็ไม่ได้ตามเนื่องจากว่าเราก็ยุ่งยุ่งกันอยู่อ่ะ พอเขาใส่เขาก็ตอบกลับมาว่าพี่จุหนูกับลูกแล้วก็แฟนน่ะนอนหลับสนิททุกคนไม่มีใครมากวนเลย
ก่อนอันนี้หลับไม่สนิท
หลับไม่ได้นอนไม่ได้เด็กก็ร้อง ลูกเขาน่าจะประมาณสามขวบประมาณนี้สามสี่ขวบ ก็เลยเป็นสิ่งที่จุแนะนำสำหรับเด็กที่ควรแบบห้อยเลยดีมากๆนะคะแต่สำหรับตอนนี้ที่จุไม่มีไม่ต้องมาขอนะ <laughs> ไปเช่าที่พระธาตุพนมกันให้มันพกง่ายมันเป็นเส้นสีแดงๆมันเป็นสายสิญจน์ยอดนิยมอ่ะ ใครเห็นก็รู้แต่ใช่แต่มันแค่เราเช่าที่พระธาตุพนมแนะนำที่เดียวเพราะที่อื่นเคยเห็นแล้วมันไม่มี ลำดับที่สองไปแล้วเนาะลำดับที่สาม ปู่ทวด ปู่ทวดที่เราพูดไปใน อี พี แรกกันอ่าว่าปู่ทวดหลังอ่าพระอาจารย์นองคือ the best เด็กห้อยได้ค่ะห้อยดี หลวงปู่ทวดมีหลวงปู่ทวดป้องกันปู่ทวดเม็ดแตงนี่แหละที่ที่ที่ควรเลยอันนี้อันนี้สำคัญมันจะเป็นไซส์เล็กๆเด็กห้อยมันน่ารักมันไม่เทอะทะมันไม่หนักและอีกอย่างหนึ่งพุทธคุณคือ สุดๆอย่างนี้นะอ่าสี่สี่ประกัด ประกัดหลวงปู่น่วมวัดโพธิ์ศรีเจริญ อ่าจุ๊เคยทำเรื่องราว อี พี ของของท่านไป อี พี ต้นๆนะเนาะลองไปหาย้อนดูนะคะ
สุพรรณบุรี
อ่าสุพรรณบุรี ประกาศหลวงปู่น่วมเนี่ยเขาเล่ากันนะแต่ว่าเราอ่ะเห็นพุทธคุณของตัวประกัดเนี่ยคือประกัดเนี่ยตอนที่เราไปจับของหลวงปู่น่วมตอนแรกเนี่ยรู้จักประกัดหลวงปู่น่วมมา น่าจะสามปีแล้วนะก่อนที่จะมาทำเพจอีกรู้จักมาก่อนแล้วก็ไปมาก่อนอืมเราเคยจับประกัดเนี่ยหลวงปู่น่วมเป็นคนแรกนะคะก่อนที่เราจะมาเจอประกัดหลวงพ่อจงประกัดโอ้เยอะแยะแต่หลวงปู่น่วมเนี่ยเราเจอเป็นเป็นองค์แรกๆสิ่งที่จูเห็นเลยคือปลาเห็นเป็นปลาเป็นฝูงเลยเยอะมากเลย เราก็หลวงพ่อท่านนี้เก่งจังนะปลาเนี่ยเสกปลาแบบตัวเดียวเนี่ยแต่มันเห็นเป็นฝูงได้ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งที่อยู่ที่วัดเนาะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอะจมน้ำเขาห้อยประกัดหลวงพ่อปู่น่วมเนี่ย แล้วมีหลายคนที่เล่าเรื่องนี้นะแต่บังเอิญว่าเรายังไม่เคยจมน้ำเราเลยตอบไม่ได้แต่เราเห็นว่าของเนี้ยดีเด็กเนี่ยเขาห้อยติดตัวตลอดเวลาเลยเนื่องจากว่าเขาว่ายน้ำเป็นนะคะเป็นเด็กต่างจังหวัดเพียงแต่ว่า มันน่าจะเหนื่อยหรือแกบอกว่าแกไม่รู้มันมีอะไรดึงหรืออะไรเด็กอะมันก็ไม่รู้หรอกมันจม แต่มันไม่จมอ่ะมันลอยขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเป็นแบบเนี้ยหลายเคสที่เล่าที่วัด เรารู้สึกเลยว่าอันนี้สมควรนะคะพกให้เด็ก และอีกอย่างมันเป็นรูปปลาเนาะน่ารักเด็กก็ชอบแล้วก็ไม่ดูเป็นขลังเกินไปอ่าแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการแบบเด็กเขาจะลอดนู่นเล่นนี่อะไรแบบเนี้ยมันมันมันได้หมดนะคะสำหรับอันนี้ประกาศลำดับสุดท้ายคือสิงห์พ่อกวยโอ้ยลืมสิงห์พ่อกวยโทษทีค่ะ
ค่ะเกินไป
<laughs> พ่อด่าอยู่ใกล้ๆ <laughs> สิงห์พ่อกวยอ่าเดี๋ยวจูให้ดูตัวอย่างนี่มันเป็นแบบนี้นะคะ
เล็กเหมาะสำหรับเด็กอืมเหมาะ
ใช่เล็กๆแล้วก็แล้วก็แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะแล้วก็อันนี้เหมือนมันเหมือนเขาเลี่ยมพิมพ์เดิมเลี่ยมเดิมๆกันมาเออสมัยก่อนน่ะเขาชอบเลี่ยมให้เด็กแล้วก็ถ้าเกิดเป็นยุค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 เราเนาะพ่อแม่ก็ชอบห้อยสิงนะแต่ห้อยแบบเปลือยเลยนะหน้าทรงหน้าสิงนี่คือ
สึก
ถลอกสึกหมดเลย <laughs> พ่อแม่สมัยนี้เขาก็แบบเออเลี่ยมหน่อยนะคะสิ่งเนี้ยช่วยทั้งป้องกัน ช่วยทั้งดูแลช่วยทั้งเสริมบารมีคือไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวที่ห้อยได้นะคะคนโตก็ห้อยได้เพราะว่ามียันป้องกันของหลวงพ่อกวยเนาะแล้วสิงห์อะอย่างที่จูบอกอะที่ อี พี ที่หนึ่งอะที่พี่แบงค์ถามไปว่าเฮ้ยจูเห็นไงเป็น สัตว์เนี่ยเห็นเป็นยังไงจูก็เล่าไปว่าจูเห็นเป็นสิงห์แล้วมีหนึ่งพ่อกวยด้วยเพราะฉะนั้นคุณมีแบบอันเนี้ยไปป้องกันให้ลูกมีเพื่อนเรามาที่ร้านแล้วกัน เขาบอกว่าเขากลัวหมาโดนผีหลอกเขาจะหาอะไรป้องกันดี
โอ้
<laughs>
น่ารักมากเลย
น่ารักเขาเขาเป็นเขารักต้องบอกแบบนี้เราอย่ามาดราม่านะน้องหมามันก็เหมือนลูกเหมือนหลานเขาอ่ะมันก็เหมือนคนในครอบครัวเขาคุณต้องเข้าใจนะเวลาคนเรากลัวมันกลัวจริงๆมัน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 หลายเรื่อง และอีกอย่างอ่ะหลวงพ่อท่านมีเมตตากับทุกอย่าง
พ่อรักหมา
ใช่แล้วหลวงพ่อก็รักหมาจริงๆเออหลวงพ่อรักหมาด้วยเพราะฉะนั้นน่ะหลวงพ่อเมตตาทุกอย่างคุณอย่าคิดว่าเอาไปให้หมาใส่แล้วมันต่ำต่ำตรงไหนหมาก็คือสิ่งมีชีวิตเขาใส่แล้วหมาเขาไม่หอนเธอหมาเขาไม่กลัว หมาเขาไม่มีอาการ อืม <laughs> เราก็เลยแนะนำสิ่งหลวงพ่อกวยไปเราก็บอกว่าหลวงพ่อช่วยป้องกันหมาให้ ให้เขาด้วยอืม อันนี้ไม่ได้พูดตลกนะเรื่องจริงหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านไม่ได้แยกแยะว่าใครเป็นใคร
รักหมามาก
เออแล้วก็ท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความสำคัญกับชีวิตเราทั้งหมดอยู่ที่เราให้ความสำคัญอันนี้คือหลวงพ่อบอกจูมาอันนี้ก็เลยเป็นห้าลำดับของเด็กแล้วกันที่แบบห้อยได้แต่ถ้าใครมีแนะนำจูนะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าอย่างที่จูบอกว่า
สำหรับเด็ก
ได้จับน้อย จูอาจจะไม่ได้จับโชคโชนเหมือน พี่ๆบางท่านหรือเพื่อนๆบางท่านมีใครที่ได้จับหรือรู้ว่าเฮ้ยลูกห้อยอันนี้แล้วดีก็มาแนะนำแนะนำกันได้ค่ะแล้วถ้ามีก็เอามาให้จับได้ที่ร้านนะคะอยู่ลองสอบถามเข้ามาในเพจดูเนาะแล้วมาเผื่อมาเจอกันจูจะได้จับของใหม่ๆบ้างอ่าต่อไปหมวดที่ที่สองอ่าที่หมวดที่หนึ่งเมื่อกี้ก็คือเอ่อของที่แบบที่เด็กควรอ่า
แนะนำสำหรับเด็ก
อ่าสำหรับเด็กหมวดที่สองที่คนถามเยอะมากเลยคือเบี้ยแก้ เฮ้ยจูลองแบบ ยก ห้าอันดับห้าลำดับเบี้ยแก้ให้หน่อยสำหรับจูแบบที่จับมาอันไหนดีเอออันไหนแบบสุดๆสำหรับจูอะไรแบบที่ดีบ้างเอางี้ดีกว่าสุดไม่สุดสำหรับจูไม่แยกนะอ่ะเอางี้ก่อนนะเพราะว่าอย่างที่จูเคยเคยเล่าให้ฟังว่าคนน่ะบอกว่าของหลวงพ่อเนี้ยสุดกว่าท่านเก่งกว่าทำไมจูบอกว่าหลวงพ่อนี้เก่งกว่าจูบอกแบบนี้ก่อนนะคะเรื่องราวความเชื่อเป็นความศรัทธาเฉพาะบุคคล พี่รักในตัวหลวงพ่อท่านไหน หลวงพ่อท่านนั้นน่ะก็เดอะเบสสำหรับพี่อยู่แล้วมันก็เหมือนจูว่าต่อให้หลวงพ่ออีกองค์นึงท่านเก่งกว่าแต่สำหรับเราอ่ะเราก็จะยังมองว่าหลวงพ่อกวยของเราอ่ะคือสุดๆเพราะฉะนั้นอย่าถามจูว่าองค์ไหนดีกว่ากันจูจะตอบให้ไม่ได้เลยเพราะว่าดีเหมือนเหมือนกันนั่นแหละอืมแต่ที่จะบอกเนี่ยว่าห้าที่จูจับมาแล้วคือเลิศดีกว่าห้า ห้าห้าท่านที่จูจับแล้วแบบหืมใช้คำพูดนี้เลยนะอือหืออือหือเลยนะสุดๆเลย เอาลำดับที่หนึ่งเลยละกันลำดับที่หนึ่งนะสำหรับจูจับมา แล้วจูรู้สึกว่า หืมสุดๆจริงๆ ก็คือ หลวงพ่อรอดวัดในโรง สิ่งที่จูเห็นเลยเนี่ยคือยันเยอะมากยันหืมเยอะจริงๆแล้วกำลังงงว่าโอ้โหท่านเสกคือใช้คำว่าสุดเลย สายที่ต้องการป้องกันของไม่ดีสายต้องการแบบ ป้องกันอะสายป้องกันอะไม่ควรพลาดหลวงพ่อรอดวัดในโรงนะคะ แล้วอย่างหนึ่งเบี้ยแก้เนี่ยเขาก็ถ้าเป็นผู้ชายก็ห้อยกระโปรงกระเป๋าห้อยพวงกุญแจ รถห้อยอะไรได้ด้วยไม่ต้องกังวลแต่จริงๆนะอันนี้ทุกพูดแบบตามหลักเลยนะทุกคนน่ะกังวลกันไปเองนะหลวงพ่อท่านน่ะทุกจะบอกงี้ ท่านเก่งกันหมดอยู่แล้วทุกคนทุกท่านทุกคนเลยนะคะท่านเก่งแล้วท่านลงคาถาเนี่ยที่จะป้องกันเรื่องราวที่คุณพูดที่คุณกลัวกันนะเดินข้ามลอดบันไดเดินโน่นเดินนี่
เราเราเราสามผ้าอะไรเงี้ย
เออ อันนั้นน่ะไม่ใช่แค่พูดถึงเบี้ยแก้อย่างเดียวนะหมายถึงพระถึงอะไรทุกอย่างอ่ะจริงๆไม่ต้องกังวลเลยนะ ทุกคนทุกคนลองคิดถึงความเป็นจริงก่อนนะ เรื่องราวเนี่ย ตอนนี้พวกเราอยู่ในยุคนี้นะ บางชิ้นน่ะ เป็นรุ่นที่หลวงพ่อท่านท่านสร้างอ่ะสองสี่กว่าสองห้า สองพันห้าร้อยสองห้าศูนย์เจ็ดสองห้าสองหนึ่งอะไรก็ไม่รู้
ต้น
ซึ่งบางอย่างเรายังไม่ได้เกิดเลย แต่ปัจจุบันจุยังเห็นของชิ้นนั้นน่ะแรงอยู่เลยก่อนจะมาเจอเราอ่ะผ่านรู้ผ่าน <laughs> โอ้โหไม่รู้ผ่านอะไรบางทีเก็บอยู่ในกองขยะบางทีเอาไปทิ้งอุ้ยเยอะไปหมดจุก็เลยจะบอกว่าเราอ่ะกังวลไปเองเออแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูลู่ถูกกังท่านจนแบบโอ้โหมันก็หมดความเคารพนึกออกปะเออที่พูดเนี่ยไม่ได้แบบคุณก็ควรให้มันแบบหย่อนก็ไม่ใช่หย่อนจะลากพื้นน่ะตึงก็ไม่ใช่ตึงเออกลางๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดตามตามตามความที่ตัวเองเห็นแล้วกัน
กลางกลางดูความสถานการณ์
ลำดับที่สองนะคะก็คือหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว อันเนี้ยจู รู้จักท่านจากเม็ดยาจินดามณีเอาเอาจริงเลยนะรู้จักท่านจากอันนี้มาก่อนเลยแล้วแล้วแล้วก็ก็ได้มาจับเบี้ยท่านพอได้มาจับเบี้ยท่านแล้วก็ อุ้ยสุดจริง สุดจริงในที่นี้คือยันของหลวงพ่อรอดที่เราพูดตะกี้เนาะกับยันของหลวงปู่บุญเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันนะ หมายถึงตัวอักขระแต่ว่าแต่ว่าความหนาของยันความซ้อนของของตัวยันในในเบี้ยแก้มันเยอะเหมือนกัน มันมัน มันชัดเหมือนกันใช้คำพูดนี้เอ่อชัดแบบตะโกนชัดแบบ สาม ดี ถ้าใครเห็นแบบมันมันมันลอยบ้างเข้ามาหน้าเราเลยนะแบบนี้เลยนะ อ่าทั้งสองท่านนะทั้งทั้งห้าท่านที่จะพูดนี้เลย ไม่ใช่แค่สองท่านแต่ทั้งห้าท่านเลยอันนี้ก็คือลำดับที่สองหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พูดถึงหลวงปู่บุญเราก็จะพูดถึงลูกศิษย์ทำไม่ได้ก็หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้วเหมือนกันอันนี้ก็ใช้คำว่าถ้าเป็นยุคเราอะยุคอายุเท่านี้เราก็ต้องหลวงปู่เจือ เพราะหลวงปู่บุญเนี่ยเราไม่ทันเราไม่ทัน เราอาจจะแบบ ได้เห็นน้อยแต่ถ้าหลวงหลวงหลวงพ่อเจือหลวงปู่เจือแล้วกันเรียกหลวงพ่อหลวงปู่ จูเรียกไปก็อย่าดราม่านะ ไม่รู้หรอกว่าคนเรียกอะไรกันอะเอาเป็นว่าหลวงปู่ที่ชื่อเจืออะวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อที่ชื่อเจือวัดกลางบางแก้วได้หมดแล้วแต่ใครจะเรียกท่านแบบไหนนะคะ คือจะบอกว่าท่านเรียนเอ่อเบี้ยแก้วิชาเบี้ยแก้จากหลวงปู่บุญเนี่ยไม่ตกเลยนะ เหมือนกันถอดแบบใช้คำพูดนี้ยันที่จูเห็นลักษณะที่จูเห็นเองไม่ต่างกันเลยแล้วก็ไม่ตกกันเลยเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆนะเช่าได้ทั้งสองอย่าง แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ เวลาที่เรานับถือท่านใดเราก็อยากจะเก็บแล้วก็เออเราก็อยากจะมีของท่านไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราพูดตามพุทธคุณว่าไม่ได้ตกเลยเพิ่มนิดนึงอย่าดราม่าเรื่องเบี้ยแก้หลวงปู่บุญเมื่อกี้แล้วเล่าถึงหลวงปู่เจือใช่ไหมจูไม่รู้หรอกว่าห่างกันมีหลวงปู่อะไรขั้นกลางไม่รู้นะเอาเอาตามที่จูเห็นแล้วกันจูเห็นว่ายันน่ะ มันไม่ตกกันมันมันเหมือนกันมันมีความอันเดียวมันมีการเรียนมาจากที่เดียวกันใช้คำพูดนี้มันเหมือนกันน่ะมันเหมือนกันทุกอย่างแต่ไม่รู้หรอกก่อนที่จะมาเจอท่านสายไหนอายาดราม่าเพราะจูไม่ได้สายท่านแล้วจูก็ไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจิเยอะเอาเป็นว่าเห็นตามเห็นอ่าเพราะฉะนั้นอย่าดราม่าเรื่อง เรื่องนั้นกันแล้วกันหรือท่านอาจจะได้เรียนกันมาหรืออะไรเราไม่รู้หรอกเพราะว่าทั้งสองท่านหลวงหลวงหลวงปู่เจือกับหลวงปู่บุญเนี่ยทั้งสองท่านจูก็ไม่ทันนะจูก็ไม่รู้หรอกว่าท่านจะไปเรียนกันในยานใน <laughs> อะไรเราก็ไม่รู้หรอกเอาเอาเป็นว่าเห็นตามเห็นละกันแต่อย่าดราม่ากันทีหลังเพราะเมื่อกี้จูพูดอธิบายไปว่าท่านอาจจะเรียน เรียนต่อกันเนาะแต่เราไม่อยากมามีความรู้สึกไม่ดีซึ่งกันและกันก็เลยอธิบายย้อนกลับไปให้นิดนึงว่าเออเราเห็นตามนั้นเราก็คิดว่าท่านอาจจะมีการส่งต่อกันแต่ในรุ่นไหนเราเราเราไม่ทราบอย่างนี้นะคะลำดับที่สี่ เราพูดกันไปแล้วนะออกรายการของนัทก็คือ เบี้ยแก้ของหลวงพ่อกร วัดบรมศรีสิงหโพธิยารามนะคะอยู่ที่โคราช อันเนี้ยก็เป็นยันที่ไม่เหมือนกับ สามสี่ ท่านนั้นเลยเหมือนกันเป็นเบี้ยแก้ที่ที่ดี อันหนึ่งเลยแล้วก็ควรมีมีหลายท่านตอนนี้เริ่มมีหลายรุ่นแล้วนะคะก็ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ยังยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังมี ให้พวกเราได้เข้าไปหาให้พวกเราได้เข้าไป เคารพแล้วก็ได้ไปไหว้บูชาอย่างนี้กันดีกว่าอันนี้สำหรับหลวงพ่อกร ลำดับสุดท้ายเราจะไม่พูดถึงท่านไม่ได้แต่ตอนนี้ท่านดังแล้วนะเออแต่ว่าอย่างที่จูบอกว่าที่จูพูดเรื่องของหลวงเอ่อเบี้ยเบี้ยแก้ของหลวงปู่ศิลาเนี่ยไม่ได้บอกว่าอยากจะตามเทรนนะอันนี้พูดกันหลักๆก่อนจูเจอท่านก่อนที่ท่านจะแบบดังมากกว่านี้แต่สมัยก่อนท่านก็ดังแล้วนะสมัยก่อนท่านดังมากๆแล้วอยู่ในภาคอีสานอะแต่แค่ตอนนี้ทุกคนรู้จักแบบแพร่หลายมากขึ้นแล้วก็แบบเออเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นจูรู้จักท่านมาตั้งแต่เรื่องราวตั้งแต่จูเริ่มเข้าและเริ่มทำ อี พี แรกๆเลยจูไปออกรายการปลากระป๋องนะถ้าใครเคยเห็นเนาะแล้วจูก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วว่าที่เห็นหลวงปู่ท่านมาบอกว่าท่านอยู่วัดกาฬสินธุ์นู่นนี่นั่นอันเนี้ยเราเลยเห็นเบี้ยแก้ของท่านที่แบบห้าห้าอันดับที่เราที่เรารู้สึกว่าเออ เจ๋งที่เราเคยเห็นมา ยันของหลวงปู่ศิลาก็ไม่เหมือนกับท่านใดเลย ก็จะเป็นรูปแบบที่บางอย่างอะจูอธิบายตามตามสิ่งที่จูเห็นนะมันได้ไม่หมดอะแต่ยันมันคาดไปคาดมามันมันแรงเหมือนกันอะความความเป็นตารางนะมันขึ้นเหมือนกันนะพี่เราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือห้าท่านที่เราเคยจับแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากบอกต่อแล้วก็มีคนถามเยอะเนาะ อันนี้คือลำดับของเบี้ยแก้ ต่อไปเป็นลำดับลำดับของสีผึ้ง ถามเยอะมากเพราะอะไรปะ สายเซลล์สายพ่อค้าแม่ค้าอย่างอย่างที่บอกเพื่อนๆที่ติดตามเรา <laughs> มีทุกอาชีพ หรือบางคนก็รู้สึกว่าเอ่ออยากให้ใช้ไอ้สีผึ้งเนี่ยให้เกิดประโยชน์แนะนำหน่อยว่าแบบ พี่จุเช่าที่ไหนหรือพี่จุเอ่อแนะนำเกจิท่านใดอ่า เราก็มีห้าเหมือนกันเอาเอาคนแรกที่เราไปเจอก่อนนะคะสีผึ้งแรกเลยที่จูเคยได้จับเลยเคยได้เจอเลยคือสีผึ้งพ่อกวย ปีสองหนึ่งอะไรพรมพรมพรมหนึ่งพรมสอง <laughs> เอาเอาเป็นว่าจูไม่รู้จักรุ่นแล้วกันนะแต่ว่ารู้ว่าเนี้ยเป็นของหลวงพ่อกวยเพราะเห็นเป็นท่าน สีผึ้งในตลับมันก็จะมีปลามีอะไรอะเต็มไปหมดเลยอะไม้เมยอะไรอันนี้ภาพจากภาพที่ที่จำได้นะคะแต่ที่เราเห็นคือเป็นหลวงพ่อกวย แล้วหลวงพ่อกวยบอกว่าจริงๆอะแตะแค่หน้าผากแตะแค่แค่อธิษฐานถึงนะแล้วก็ขอในสิ่งที่เราแบบขอนะทุกคน เอออย่าบนขอว่าเออหลวงพ่อเนี่ยลูกจะไปติดต่องานลูกจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วแต่เลยเราจะทำอะไรเราก็เล่าให้ท่านฟังแม้แต่ลูกจะไปสอบหรือลูกจะไปสัมภาษณ์งานอะไรก็แล้วแต่
ไม่จำเป็นที่ต้องแบบแตะปากแตะอะไร
ขอให้มันราบรื่น ไม่ไม่ต้องแตะปากเนื่องจากว่า อธิบายแบบนี้ของหลวงพ่อเก่าๆอะ <laughs> เก่ามากนะ ปีสองหนึ่งเนี่ยปีสอง <laughs> เอาเหอะถ้ากล้าแตะก็แตะไป <laughs> แต่ท่านน่ะก็ไม่ได้บอกว่าต้องแตะนะทุกเคยถาม ท่านบอกว่าแค่แบบเอามาแตะผมแตะหน้าผากอะไรแค่นี้ก็พอแล้วก็ด้วยเนื่องจากของเก่าก็จะมีราคาคุณ <laughs> หมดเร็วนะเฮ้ย <laughs> อืมก็อยากจะบอกว่าให้พูดให้บอกแบบนี้นะคะอันนี้คือ ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองที่ที่เคยจับเนาะหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งอันเนี้ยเป็นใหม่เลยนะจูเพิ่งเคยจับ ไม่รู้จักเหมือนกัน ไม่รู้จักพ่อทาบแล้วก็ไม่รู้ว่าสีผึ้งท่านโคตรดังอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้จักเพราะว่ารู้จักแต่พ่อกวย <laughs> ปู่สุขอะไรอย่างเงี้ยพ่อทาบคือใครไม่รู้จักเลยจนไปได้จับ สีผึ้งท่านที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะเออ ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันเขียวหรือเปล่านะเอาจริง
มันจะเปลี่ยนสีแล้ว
แต่ว่าปัจจุบันน่ะที่ที่เราเห็นน่ะคือเขียวเออ ตอนจับปุ๊บมาเห็นเป็นหลวงพ่อท่านหนึ่ง แล้วก็คิดว่าหลวงพ่อของใครวะก็เลยถามคนที่เขา ที่เขาที่เขารู้อ่ะ เขาเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นสีผึ้งพ่อทาบเราก็มา search ว่าพ่อทาบเออมันขึ้นแบบนั้นเลยจริงๆเหมือนกันเลยแล้วแล้วเราแล้วคิดในใจนะจูว่าคิดในใจแล้วจูก็คิดในใจว่าเจ๋งป่าววะสีผึ้งท่านเนี่ยคิดคิดแบบนี้นะเออใช่ป่ะท่านตอบว่าสีผึ้งท่านน่ะ
หน้าตาเหมือน
ไม่เคยดิไม่เคยลองอะดิเลยไม่รู้ว่าของกูเจ๋งนี่เออแหมกูอยากจะคว้ามาเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่า อันเนี้ยก็คือลำดับที่ที่สองนะแล้วก็ลำดับที่สามก็คือสีผึ้งพระจง วัดหน้าต่างนอก อันเนี้ย จัว ไปไปหาท่านที่ที่วัด ตรงที่มีกุฏิเนาะแล้วแล้วด้านนอกเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบตู้วัตถุมงคลของท่านอ่ะมันมีตั้งแต่รุ่นที่ท่านมี โอ้โหยานแล้วมันก็มีสีผึ้งเธอ หลวงพ่อชี้เลยตอนแรกไม่รู้ว่ามันคือตลับสีผึ้ง มันเป็นกลมๆแล้วมีไม้คิดว่าเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่สีผึ้ง แต่ท่านน่ะชี้ว่ายิบยิบอย่างเงี้ยเราก็คว้าหยิบขึ้นมาเปิดมาเอากลิ่นยังหอมอยู่เลยอะต้องบอกแบบนี้เนาะสีผึ้งของพระสมัยก่อนนี้ เออหอมมากหอมแบบหอมหอมแบบโอ้ยสุดเลยนะแล้วแล้วแล้วท่านก็ชี้เราก็รู้สึกว่าแหมถ้าท่านชี้แบบนี้มันต้องไม่พลาดนะแต่พอถามราคาก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นลองหากันดูนะคะนี่ลำดับที่สามแล้ว ลำดับที่สี่อันนี้เป็นหลวงพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะเราเคยไปวัดวังแดงใต้หลวงพ่อชื่อหลวงปู่เอื้อนวัดวังแดงใต้อยู่อยุธยานะคะ ท่านอายุน่าจะแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดแล้วเนาะแปดสิบกว่าแล้ว คือจริงๆอ่ะจูไม่รู้จักท่านไม่รู้จักท่านเลยนะแต่ว่าจูว่าไปวัดที่อ่าวัดสตือแล้วจูว่าก็ไปจับมีดหมอที่วัดสตือเอ๊ะมีดหมอวงนี้ทำไมเออดีจังเราก็ดีนะแต่คือที่จูไม่ได้พูด เข้าไปอยู่ในนั้นน่ะคือจูแค่จัดอันดับว่าแบบเอ้ยอันนี้มันคือสุดๆนะแล้วก็ถามว่านี่ใครเป็นคนลงมีดหมอเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่เอื้อนซึ่งหลวงปู่เอื้อนน่ะเก่งเรื่องมีดหมอเก่งเรื่องสาริกาเก่งเรื่องลูกอมแล้วเราก็ถามเขาว่าหลวงปู่เอื้อนน่ะวัดที่ไหนครับบอกว่าวัดบางแดงใต้พี่ขับไปนิดเดียวเดี๋ยวถึงเลยอ้าวเราก็ไปเลยแล้วหลวงพ่อหลวงปู่อะเรียกหลวงปู่แล้วกันหลวงปู่ท่านอยู่ด้วยนะตอนที่เราไปใช่ป่ะเธอคนจงคนจีนนะเขามาซื้อมาเช่าของของเราออกนอกประเทศไปหมดแล้วของดีๆอะพวกเราไม่ได้เช่าหรอกเขามานั่งไลฟ์ขายกันเลยจ้าเป็นภาษาจีน คิดดูเขาไปแล้วโคตรเฮงอะเหมือนกันเราก็เข้าไปเราก็ไปหยิบสาลิกาหยิบตะกรุดลูกอมอะไรก็แล้วแต่หยิบลูกขนมพระที่นั่นนะท่านก็บอกว่าแบบสามารถเอาไปให้หลวงปู่ท่านลงเพิ่มได้นะอะไรเงี้ยใช่ป่ะตอนที่หลวงปู่จับพานนะโอ้อะไรไม่รู้ว่าแสงแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดลงไปในพานเลยเราเลยรู้ว่าท่านเก่งมากสำหรับสีผึ้งพ่อเอื้อนแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยแหละน้องๆในที่มาตามเราเนี่ยโหเยอะเลยน้องเนี่ยมันบอกว่าสีผึ้งพ่อเอื้อนนะห้าครั้ง พูดไว้ห้าครั้งขอไว้ห้าครั้งเนี่ยก็ได้ทั้งห้าครั้ง แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ขอไม่ได้ สุดนะ ไม่มีไปเช่าที่วัดนะคะ ที่จูไม่มี <laughs> แล้วก็ลำดับที่ห้าลำดับสุดท้ายแล้วก็คือของหลวงปู่ศิลา อ่าเขาเรียกจันจันลันจวน จันลันจวนแล้วก็จะมีสีผึ้งด้วย ซึ่งซึ่งซึ่งเขาเป็นอันแบบเหมือนเหมือนกันนะคะจันลันจวนเนี่ยหลวงพ่อท่านทำ กี่จันอะไม่รู้เลยประวัตินะเอาเป็นว่าแต่แสงดีเอ่อแสงดีท่านอยู่มีพุทธคุณแบบสุดๆเพราะฉะนั้นอันนี้ห้าห้า ลำดับนะคะที่ที่อยากจะแนะนำสายสีผึ้งหรือคนที่อยากแบบลองหาเพราะเนี่ยราคาบางอันก็ไม่แรงเลย ยิ่งไปที่หลวงของหลวงปู่เอื้อนวัดบางแดงใต้นี่ราคาแบบ ถูกๆมากหลักร้อยอืมแต่ว่าถ้าเกิดแบบของเกจิที่เออหลวงพ่อท่าเงี้ยเออเอาไว้ก่อนนะ <laughs> แต่จะบอกว่าสุดจริงสุดจริง
สนับสนุนรายการโดย เอ็น เค Car Center รถมือสองคุณภาพดี จังหวัดอ่างทองค่ะ คลินิกทันตกรรมเรวดี
สำหรับตะกรุดเลยโอ้โห มันเป็นตารางแล้วมันอยู่ในยันแล้วอยู่ในยันอีกอ่ะมันตัวขลามันซ้อนเข้าไปในยันอยู่ในยันอีกอ่ะอันเนี้ยเคยจับเป็นตะกรุดประมาณเป็นท่อนๆแบบเนี้ย แม่เอ้ยมันเป็นยัน <laughs> เหมือนหมากรุกนี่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 อย่างงี้แล้วตรงกลางอ่ะแม่งเป็นยันใหญ่ๆอันหนึ่ง เหนียวจริง สิงห์หรือเสือท่านน่ะออกมาแบบจับปุ๊บมันห้าวมางี้เลยนะผางชนหน้าเลยนะต้องใช้คำว่าควรกลัวเลยคนที่ทำไม่ดีหรือคนที่ต้องทำร้ายเราหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งเสียงทั้งตัวมาหมด สาม ดี อ่ะ ทรี ดี เขาบอกว่าน้องกุมารช่วยแบบเขาจะขายตู้ปลาด้วยราคาเท่านี้งี้งี้งี้ไม่ถึงห้านาทีคนติดต่อเข้ามาเยอะมากแล้วก็ได้ในราคาที่เขาขอไว้โดยที่ไม่ต่อสักนิด